จ้ะ
ซับซ้อนอยู่ดินี่
ซับซ้อนซับซ้อน
อืม
โอ้
โอ้โห เรียนสรว ยามเช้าก็ออกมาทุกเช้า
ออกมาทุกเช้าจ้ะตื่นเทื่อละตี 5 6 โมงอาบน้ำแล้วก็ออกมาเฮ็ดงานเอารถกระบะมาจอดอยู่บ้านยังรอแล้วก็ขับรถดำออกมาเฮ็ดงานแต่ละหน้างานแต่ละหมู่บ้าน
อืม อืม
เลิกงานปุ๊บก็เอารถดำเข้าไปจอดไว้
โรงงานสวยว่าแต่ละมื้อ
แล้วแต่มื้อจ้ะ ช่วงนี้ก็สิจ่วยแหน่จักหน่อยเพราะว่าหนาว มันหนาวไหมจ้ะตื่นเช้ามาอู้สิอาบน้ำนี่หนาว
บ่อาบแล้วเว้ยเนาะ
อาบคือเก่าจ้ะบ่ได้แต่งซุมื้อแต่งตัวแต่งหน้ามาทางที่ก็มาแต่งหน้าอยู่เทิงรถดำ ใส่ดินแหน่เที่ยวหนึงได้คิ้วข้างหนึงจังซี่จ้ะ ไปลงดินแล้วแล้วกลับมาอีกมาจอดใส่ดินอีกเขียนอีกข้างหนึงจังซี่จ้ะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณ
แม่นเลย
เขียนคิวเที่ยวละคางบ่
เที่ยวละข้างเลยเขียนคิ้วเที่ยวละข้าง
อ๋อ
ถ้าลางเทื่อนี่ก็มีคนแต่ละหมู่บ้านไทบ้านแต่ละหมู่บ้านนี่เดิมพันกันนี่จ้ะว่าผู้หญิงหรือว่าอิหยังขับรถเขาเจ้าเดิมพันกันจนหนูลงไปซื้อของ
เออ
เดิมพันกันนี่แต่ละหมู่บ้านเห็นผู้หญิงขับรถ
เออ
ว่าแม่นผู้หญิงบ่
มึงมาผู้หญิงผู้ชายเอาดิ
แม่นจ้ะ
ขับจังซี่นี่วะดิ
จ้ะ
ผู้หนึ่งก็ว่าผู้หญิงเด้
แม่นจ้ะ
ผู้หนึ่งก็เลยมาเถียงสิบัดนี้
อ๋อแต่หนูยังเดาถูกเลยว่าเป็นผู้หญิงครับ
พี่เห็นหนูเทื่อบ่จ้ะ
ยังค่ะ
สาวนุ้ยก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
แก้ม
เป็นไงคุณ
สวยค่ะ
หน้าผมเต็มๆเลยนะเนี่ย
นะ
เต็มหน้าดำปื้อเล่นมา
นะ
พี่หน้าดำปื้อเล่นมา
ไม่ล้อกล้องด้วยนะหล่อเด้อ
อ๋อ
รอนะคะ
กล้องหลังรอปะเนาะนี่เนาะ
รอเสื้อในรถน่ะ
อันนี้เป้าหยันเด้อ
เบ้ายันจ้ะเบ้ายัน
เป้าหยัน
เบ้ายัน
เป้าหยันมีแฟนไป
พอเห็นแกมีจักเดียวเลยเหรอจ้ะ
เราอายุจักปีแล้ว
น้อง20จ้ะ เบ้ายันน่ะอายุ20 ปี ขับรถเก่งแกเป็นคน เก่งเก่งทุกอย่าง
อืม ผมแพงหรือผมต่อ
ผมแท้เด้อ
ผมจริงเลย
จ้าเมื่อวานเปียกผมมื้อนี้ก็เลยได้รวบผมขึ้น
สวยมาก
คันที่สระมื้อเช้านี่ก็หนาวเกินไป
สวยไหมคุณ
สวยสิ
สวยสิ
สวยสิคะ
พี่ดูยองคือใช่
สวยนะคะ
คุณถ่ายเต็มหน้าผมเกินไปนะนี่คุณ
โอ้ยไม่ละ อ๋อพาพี่มาหาสาวเนาะ เป็นไงคะ
หืม
มาหาสาวปลื้มใจไหม
สวยครับ ถือว่าซุปเปอร์ยาวได้ทำหน้าที่ อีก หน้าที่อันนึงนะครับที่นำ เพชร ขึ้นมานะครับให้ทุกคนรู้จักนะครับ เพชรอีกเม็ดหนึ่งของหนองบัวลำพูครับ นี่สาวกี้ครับสาวกี้
ทีนี้ไม่ต้องมาบ้านหนองทุ่งมนเด้อทีเนี้ย
นะ
เลยไป <laughs> เลยไปยางหล่อแล้วทีเนี้ยค่ะ
โอ้
<laughs> สวยน่ารักนะคะ
มาเหมือนเดิม เพชรทุกเม็ดที่ เอาขึ้นมาแล้วก็ต้องดูแลด้วยนะซุปเปอร์ยาวนะต้องดูแลด้วย เออ
สวยน่ารักเลยค่ะ แจ่มเลย พรุ่งนี้ก็น่าจะมาหา
มาเลยค่ะ
อีกไหม
อืม
มาหาอีกไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อยู่ที่เดิมไหม
ที่เดิมค่ะ
อืม
ที่เดิม
คือมีหลายเที่ยวอยู่ในหนาว่า
อืม
มันแลนไก่แน่แต่ก็
รถแมคโครได้จอดหาแล้วเนาะ
จ้ารถดำ มี3 คันนึงนะจ้าเพื่อจะมารวมกันมาแล่นรวมกันเลยนะ ทางออกบอมันสาดนั่นเหรอจ้ามันเลย
อืม
มันแคบ
เฟซบุ๊ก
บุญทวีภา
อะไรนะคะ ปุณ
ใช่ค่ะ
บุญทวีภา
ปุณทวิภา
พรมใบ
พรมใบ
พลห พลหม นั่น พลหม
พรมใบ พรมใบพรมใบ
พรมใบ
พรมใบ
เดี๋ยวต้องไปติดตามกับช่องพี่ซุปเปอร์ยาวนะคะทุกคน แล้วก็ช่องในวันนี้นุ้ยก็จะเอาลงนะคะ
อืม
มาหาน้องกี้ค่ะ แต่ว่าสำหรับเปิดวาร์ปเหรอเขาเรียกใช่ไหมคะ
อืม
ต้องไปติดตามกับช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวค่ะ
จริงเหรอเฮาก็มี เปิด
มีเฟซ
Facebook ขึ้นมาปุ๊บเราว่าให้
อืม
เบิง
น่าจะมี Facebook พี่ซุปเปอร์ยาวมี Facebook ด้วยนะคะ
มีอยู่
นี่โอเค
เราเป็นเพื่อนกันนานยัง
สักพักบ่จ้ะ
แต่ว่ายังไม่ได้เลื่อนเป็นแฟน
ยังค่ะ
<laughs> เอาแล้ว
เอา ใน Facebook มีแต่ปุ่มกดเป็นเพิ่มเพื่อนนี่จ้ะ
เออ บ่มีกลุ่มแฟนเนาะ
ยังบ่มีเพื่อน จ้ะบ่มีปุ่มกดยังเลย เพิ่มเพื่อน
มีแค่ปุ่ม เพิ่มเพื่อนครับใน Facebook ถ้ามี เพิ่มแฟนนี่ ผมจะสมัครไปตรงนั้นเลย
<laughs> แจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋ว จอดเลยค่ะมุกนี้ด้วยนะ
แจ๋ว
มาหานุ้ยไม่ค่อยปล่อยมุกนะคะ ถ้ามาหาน้องกี้นะคะปล่อยมุกรัวๆเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งการถอยนะเดี๋ยวก่อนนะคุณ
<laughs>
ค่ะ
เดี๋ยวลงไป โอเคครับเดี๋ยวเราทำการไปตรงนี้นะ น่าจะ สุดยอดไหม
โอ้ เดี๋ยวดูน้องกี้ถอยนะคะทุกคน สวยน่ารักค่ะ
แค่สาย
จ้า
เขาพาเรื่องยูทูบ
มากับพี่ซุปเปอร์เยาอ่ะจ้า
โอ้ จ้า จ้าเขาว่าจ้า
<laughs> สวัสดีครับ
สาวสวย สาวสวย
เดี๋ยวดูน้องกี้ถอยรถนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ บอกไม่พอเนี่ย
สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน น้องกี้
มาคุณมา เดี๋ยวเที่ยวนี้ให้คุณนั่งข้างใน
อ๋อพี่ไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ โอเคเลยค่ะทุกคน
โอ้ ฝีมือเว้ย วันนี้โชเฟอร์รถไถเรา คือขับหาวดีเถอะวะ
ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นุ้ยก็ ลาไปกับน้องกี้กับพี่ซุปเปอร์ยาวนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ฝากติดตามน้องกี้ด้วยนะคะ จากช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวค่ะ แล้วก็ทาง Facebook ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวนะคะ เดี๋ยวจะเปิดวาร์ปน้องกี้ให้นะคะ
อ๋อ
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นุ้ยก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ